เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนครับเนี่ย คุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับผมได้ขับรถมาในที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าตอนนี้ผมหลงทางแล้วล่ะครับ I am lost ครับ I am lost แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะวันนี้นะครับ ผมก็มากับสาวสวยคนหนึ่งครับ ก็คือคุณอ้อนั่นเองนะครับ อ้อจ๋า
ว่าไงคะ
เดี๋ยวอ้อช่วยกดGPS ให้พี่หน่อยได้ไหมจ๊ะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้ว
โอเคค่ะ
จากคุณผู้ชมครับ รถของผมเนี่ยนะครับมีระบบ GPS ด้วยนะครับ ซึ่ง GPS นะครับก็ย่อมาจาก Global Positioning System ครับ Global ก็มาจากคำว่าโลกใช่ไหมครับ Globe ส่วน positioning ก็คือตำแหน่งใช่ไหมครับ position ก็คือคำว่าตำแหน่งใช่ไหมครับ ส่วน system ก็คือระบบนั่นเองครับ ระบบที่จะบอกตำแหน่งของเราในโลกนั่นเองครับ <laughs> ตอนนี้เรามาดูดีกว่านะครับว่าเราอยู่ที่ไหนครับอ้อจ๋าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะตัวเอง
ว่าไงคะ ตอนนี้อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ค่ะ
อ้าวอ๋ออ๋อเหรออ๋อนี่งานมอเตอร์อ้าวเหรอพี่ก็นึกว่ารถติดรถเยอะขนาดนี้อ๋อไม่ได้อยู่บนถนนเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ อยู่งานมอเตอร์โชว์นะคะ
อ๋อมอเตอร์โชว์
ค่ะ
เป็นพริตตี้อีกคนอีกแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อ
สวยไหมคะ
อ๋อไม่ใช่แฟนเราเหรอ
<laughs>
อ่าเอาอีกแล้วกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงอีกแล้วครับคุณผู้ชม อืมโอ้โห โอ้ตัวเองจ๋าวันนี้ลมแรงมากเลยครับพี่กลัวหมวกพี่ปลิวมากเลยอ่ะอื้อหือที่รักจ๋าโอ๊ยฝนตกจะปิดหลังคานิดนึงจ้ะโอเคนะจ๊ะขอบคุณมากครับโอ้โห
นะคะ12วิค่ะ
12วิเองแล้วจ้ะโอ้โหฝนเริ่มตกแรงแล้วจ้ะที่รักโอ้โห it's raining it's raining it's raining โอ้โอ้โหเป็นไงครับภายใน 12 วินาทีครับ within 12 seconds นะครับผมหลังคาก็ปิดกันแล้วครับ โอ้โหแหมสุดยอดมากเลยครับ เป็นไงครับ รถก็สวยสาวก็สวยใช่ไหมครับ อิจฉาใช่ไหมคุณผู้ชมครับ รถเปิดประทุนแบบนี้นะครับ ก็เราจะเรียกว่า a convertible นะครับ รถเปิดประทุนก็เรียกว่า a convertible ส่วนหลังคาก็คือ the roof ใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังคาที่มันเปิดปิดแบบแข็งๆแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า a hard top นั่นเองครับ เพราะ top ก็แปลว่ายอดใช่ไหมครับ hard top นะฮะ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากนะครับ <laughs> ไปก่อนนะครับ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 กลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมก็ได้มานั่งขับรถกระบะนะครับรถกระบะนี่นะครับชาวไทยบางทีไปพูดกันผิดครับชอบไปบอกฝรั่งว่า pick up car เพราะแปลกันตรงตัวว่ารถกระบะ pick up car ไม่ใช่นะครับรถกระบะเขาเรียกว่า pick up truck ครับเพราะคำว่า truck เนี่ยนะครับมันก็คือรถบรรทุกใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับผมจะเอา pick up truck ของผมไป pick up girls ครับจะเอารถกระบะไปรับสาวครับเพราะเธอรออยู่ตรงนี้แล้วครับโอ้โหสวยคำเลยจ้าตัวเองไม่จ้าเป็นไงโอ้โหนี่แต่งตัวสวยมากเลยอ่ะอ๋อสงสัยวันนี้นะครับคริสโตเฟอร์ไรท์จะต้องมีความสุขความสุขแน่ๆเลยครับ เฮ้ย ไปไหนแล้วครับเนี่ย
อยู่นี่ค่ะ
เฮ้ยโถ่เราไปอยู่ตรงนั้นทำไมล่ะครับน้องจ๋า
แหมอยากนั่งในส่วนของแคปบ้างอะค่ะ
อ๋อนั่งในส่วนของแคบบ้างนะครับโถ่มานั่งข้างๆตรงนี้ก็ได้ครับ
หรือจะให้นั่งในใจคะ
เอานั่งในใจก็ได้ครับ <laughs> แต่ตอนนี้นั่งในรถก่อนดีกว่านะครับเด็กดูเยอะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
อะไรโอ้ยมาเล่นด้วยกันครับมาเล่นด้วยกันครับสนุกมากเลยครับ
ดีดีดีเหรอคะ
นะครับดีครับดีครับ
อย่าเลย นี่ไม่ใช่ playground นะคะ
อ๋อไม่ใช่ playground อ๋อไม่ใช่สนามเด็กเล่นเหรอครับแต่อุ้ย
ใช่แล้ว
ขอโทษนะครับ
มาดูอันนี้ดีกว่า
นี่เป็นรถอะไรครับเนี่ยทำไมดูล้ำยุคอย่างนี้ครับ ใช่เลยครับรถคันนี้แหละครับที่ผมต้องการครับ แหมดูเล็กกระทัดรัดและประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ It's a very economical car โทษนะครับรถคันนี้มันคือรถอะไรครับเนี่ย
คันนี้เป็น Mazda Saso ค่ะ เป็นรถยนต์ต้นแบบของ Mazda 2 ค่ะ
อ๋อเป็นรถยนต์ต้นแบบนะครับคุณผู้ชมครับอะไรที่เป็นต้นแบบแบบนี้นะครับเราจะเรียกว่า a prototype นะครับ a prototype โอ้โหแหมเป็น prototype เนี่ยนะครับถ้างั้นผมขอจองรถคันนี้เลยครับ
ยังค่ะ ยังจองไม่ได้ เอาไว้จอง Mazda 2 ดีกว่าไหมคะ เพราะว่าปลายปีนี้เขามาให้คุณคิดได้จองแล้ว
อ๋อสิ้นปีแล้วครับโอเคครับถ้างั้นเลยนะครับเดี๋ยวปลายปีนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับ <laughs>
ใช่แล้ว โอ้โห